ผมก็ตกครึ่งถุงเลย
ไม่กล้ากินแล้ววันนี้
ครับอ๋อสวัสดีพ่อแม่พี่หลามอิงสาวน้อยเพื่อนเพลง FC ช่องทรง ชาแนลนะครับเนาะ
เนี่ยถ้าใส่ผม
ตกอยู่ มันตกรูๆ
แม่ครัวมาหลายคนแล้วครับตอนนี้ช่วยกัน
โอ้ ตกถล่มมาเลย
มาใหญ่เลยพี่ไปสัวโอ้ยดูเตะมัน
กะเพรากะเพราหมูกะเพรา
โอ้มา
ดินตะกร้อย
หมู
นี่ทีมานี่ทีมามานี่เร็วเฮ้ย
กับพ่อแก ไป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 มันเห็นนี่แม่มามันไปซ้อม
มันเห็นก่อนตัวมันจะได้ไม่หนีจะได้หนี
มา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 
หมด ของเลยคุณน่ะ ด้วยมันดมข้างดมเขียวอยู่
เดี๋ยวเอาใบกะเพราล่างมา
ใบกะเพราเลยใช่ไหม
ล่างละกระจาด
เดี๋ยวหลังกระจาดมีกระจาดอยู่
อ้าว
นี่กระจาดนี่มีไหมนี่ มีไหม
นี่ นี่กระจาดเนี่ย
เออกระจาด
นี่ตั้งหลายอัน
ตู้กูฉันเลยนี่หรือยังไงนี่
ยัง
ที่ฉันยังล่ะ
ยังไม่มาเลย
จักมุงเลยนี่มาเลย นี่เดี๋ยวเขาใส่นั่นเลยเนี่ยเขาก็พัดผสมกันเดี๋ยวให้เขาลงมาแบบตักไป
2 โมง 12 นาที
ที่ถูก
เขาใส่หน่อย
สักนั่นก็ได้ดอก คอยให้หลวงปู่
ยังไม่3 โมงเห็น 2 โมง
ฉัน
เออ ไข่ก็มีได้ทอดไข่ดาวไหมล่ะ ทอดไข่ดาวโปะได้ไหมล่ะทอดไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียว
เจียวไข่แล้วก็ปาดปาดไปเอาถ้วยบาน
เจียวไข่ละปลาเบียร์ตะกล้วยบ้านอ่ะ
อืม
จะงามเลย
เจียวนั่นในตะกร้านั่นก็มาปาดส่งมาเจียวแล้วก็ปาด
ไข่ดาวที่ไม่ครบ
เล็กหน่อยมือใหญ่มันกินยาก
เจียวเจียวแล้วก็ปาดเอาผสมกันจะได้ละลาย
ทำแบบ ไม่ เผ็ดให้จักหมอหน่อยนึง แม่ก็ต้องทำด้วยกันเนี่ยเนาะ
ฉันอะไรอ่ะ
หนีแล้ว
หมอจัดยาฆ่าเชื้อมาให้อาทิตย์นึง มันไม่หายขวดเดียวเลยมันยังมีเชื้ออยู่ในกระเพาะปัสสาวะอยู่ หัวมันจะอักเสบอยู่ก็เลย ทาง
ตกวันละ2 เม็ด2 เม็ดเนาะ
ทางแก่อักเสบทางฆ่า
ฮะ
หลังตรงนี้เลยแหละที่ล่างต่อเลย
เชื้อ
เนี่ย
หนี ไปหนีไปก่อนไปนู่นไปไปไปไกลๆก่อนไปหา
ไปหนี ไปไกลๆก่อนไปหาบอลอยู่ไป ไป
แม่ไม่รู้เหรอ
ถ้ายินฝนตกมันเหม็น
มันฝนตกมันเหม็นข้าว
มาแต่นู่นเลยจะลอย ส่วนนี้มาทำกันมาตัดใหม่อยู่ข้างหมอหลัง นี่ทรมานคนหลังเลย
ตัวจำบอกแก้วแบบ
คนยูคาคน
ไปดอกไป
สังกะสีของสัตว์คุยกัน
จำบอกแก้ว
เอามาทำคนนี่คนหลังอยู่ ตากป่าตากฝนมันตกแค่7 วันคือนั่นไม่ใช่มันตกแค่นี้เด้ จนถึงวันที่28นี่นะ
นี่แหละเขาว่าอยู่แล้วหมดเป็นเดือนนี่แล้ว
จ้ะ
มันเขาเวลามันแรงมันก็แรงเวลามันมามันก็ขยับไป
เด็ดประสานงาน ตรงโชคชัยมันนำขวมมันไปได้ไหม
ไปไม่ได้ไป
กล้วยน่ะ
ไปไม่ได้ไปทางท่าช้างเลย ไปท่าช้างโค้งไปหมดเลย
ลองโทรหาจะดีกว่าเมื่อคืนนี่มันท่วมหม้อขึ้นเรียบ
ฮะ
สี่แยกโชคชัยน่ะลองให้ตะกล้วยประสานงานดูมันไปได้ไหมตรงนี้
ใครเอ็ด
ฝนตกมาขึ้นเนี่ยนี่
จ้ะตอน2 ทุ่มน่ะ
เอา หาว่าไป
ตามคุย
เร็ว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  จะได้วิ่ง
ต้องให้ใครอยู่โชคชัยต้องถามเขาว่ามันหนามันหลุดยัง
งานยัง
เออ ต้องให้ ร่วมถาม
เออว่าจะโทรบอกไอ้เอ็งไปไอ้นู่นไปเมืองไอ้ไปโรงเรียนคนพิการน่ะเดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวจะเข้าไปบอกหัวหน้านะ
มาคุบเลย
โอ้ย
ฮะ
แมงวันทำไมมันหลายแล้วไปวันนี้
ปล่อยปล่อย
มันไอ้ลบมาจากไอ้ถังนั่นอยู่ดิ
เออเลยโทรอ่า
ตอนแรกมันตอมอยู่กับถังอยู่ก็อะไรมันพอฝนตกมันก็เลยเข้ามาข้างในดิ
เก็บกำหยานมาวานจะไปไหวตรงไหนประเทศไทยที่ไหน
อืม
อุตส่าห์ถอดมาละเราไปหาถุงกำหยานไม่เห็น
นี่เสียง
ว่างข้างบน
เสียงอะไร มันจะเสียงใหม่
ใช่แต่อย่ามาโทรเด้อเนี่ย
เอาแม่ครัวกำลังเร่งมือ ประกอบอาหารอันนี้ อาหารถวายหลวงปู่
ไหนอันล่าง ไปทางตามเลยนี่ ไปหมอต้นหมอนี่แหละ ฝนตกน้ำท่วมพัดแข็งใหญ่
เนาะ
พัด
หาก้อยไปบ้านยังไม่ได้เลยวันนั้นเมื่อวานอืม
กระดาษแดง
เนาะ
แต่ที่อะไรมันก็ที่หนึ่งเห็น
จ้ะวันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเดือนหน้าเนี่ย
ไปวันที่ 30แล้ว
ที่อะไรนี่
เอ้ย
ที่เก่า
นี่ก็ไม่รู้จะอ้วนอ้วนอ้วน
คนงามก็เป็นอย่างนี้แหละยายแพ้
อืม จริงแล้ว
ต้องอิจฉาเนาะ
ไม่รู้จะอ้วนจะแก่
มาจังเลย
อันนี้นี่เก้าอี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่ต่อใครตีเขาหรือว่าเขาที่ถอดดาวหรือตีน่ะ ให้ยายดมไข่
เขียวเขียว
ไข่นั่นแล้วเขาเอามาน่ะ
เอามาละ
เทใส่หม้อแต่เทใส่หม้อหมูน่ะ
นี่เป็นหมอตี
เดี๋ยวเอามาเทมาจะเทเด็ดโคนเลยเอามาทั้งนี้
แต่ดู แจนไปดูเอาน้ำมันในตะลังในของหนุนมา
น้ำมันอะไรน้ำมันพืชเนี่ย
นั่นดิ วัดแค่เอาไข่มาแค่สองแผงเลยบาท
ไหนมาทางอยู่ตรงไหน
ว่านี่น้องมันเอามาตังมาช่วยแล้วป่ะ
อยู่ก็ ตะลอย
โดมหาดูไหนน้ำมัน
น้ำมันอยู่ในถังนู่นอันหมูเนี่ยอันของพี่ดมสื่อทางหากให้นะร้อยสื่อหมู
โทรมาอยู่ในถัง อยู่ในถังเห็นในถัง
ขนมแล้วก็ไอ้รสดีอะไรนั่นนะ เออ
ตั้งแต่ขนมห่อไปไหม
หืม
มีสบู่ขนมก็แก๊บมีห่ออะไรได้เอาไปไหม ไม่ได้ซื้อใช่ไหมว่า
ซื้อขนมจีนลองโอ้ไม่รู้แหงดอก
ลืมบอกให้ซื้อขนมก็แค่ขนม
เดี๋ยวไปขวดน้อยนี่ก็ได้ขวดน้อยขวดใหญ่
ขวดน้อยนั่นแหละเอามาเลยยกมา
ขวดใหญ่
ตัวมันก็ซื้อไปอยู่ พวกหมูมาเอาตังค์มาให้มันก็ซื้อไปอยู่ขนม
อร่อยยังไง ถ้ามันอร่อยมันก็อร่อย
ใส่ใจไปด้วยนะ
ใจ
นี่
ทำไปลองอร่อยเนอะ
ใจด้วย
ไปหาหมอบอกว่าอยู่กับกำลังใจมันก็อยู่กับใจทุกคนนั่นแหละ ไม่มาเลย
เดิน
แต่เอาไว้พักไปใส่สำหรับ
เจ้านี่แหละออกไปที่ไหนไปล้าง ไปขยันเก็บของเก็บของออกของนี่ของจะลงมากโคตร
มีคน
เดินเขาออก เออแต่เอาลูกนกตำรวจเลยคุณบิน
เออจะเคยเอาลงไปไหนล่ะ
เออมากับมาเลยเนาะ
แต่ข่าวว่าเดี๋ยวมันคือขนมเย็นมาดู ไป มา
เจ้านี่
ไม่ปวดแต่ฉันเลย
เอาไอ้ผ้ามาลองให้หลวงพ่อหน่อยดู
โอ้ เขาใส่ สำหรับใส่สำหรับเลย เอามาแล้ว
กล้วยมายังกล้วย
มาแล้วครับพี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้นี่กระเป๋ากระเป๋าใครกระเป๋าใครเด้อ กระเป๋ากระเป๋า
พี่นางแนม ไอ้แกงแกงหวานกูนี่
ด้วยนะแล้วกระเป๋าลง
ตักแกงไม่พอแล้ว เราไม่พอที่จะซื้อไข่อีกเลยสักแผงสองแผงโอ้ไม่พอ
แมวกลับบ้านนี่
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเด้อ